เอาอกเอาใจสหรัฐอเมริกาชนิดที่เรียกว่าไปกันให้สุด แทบจะยกประเทศให้เขาเลยถ้าทำได้ โดยเว็บไซต์ Cambodia Net รายงานเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาว่า ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตกัมพูชาจำนวนมากต่างออกมาสนับสนุนแนวคิด ที่เสนอให้เปลี่ยนชื่อถนนทางหลวงหมายเลขสี่ของกัมพูชา เป็นชื่อถนนโดนัลด์ทรัมป์เพื่อแสดงพลังขอบคุณผู้นำสหรัฐที่ผลักดันให้ไทยกัมพูชาเจรจาหยุดยิง เพื่อยุติการปะทะและความขัดแย้งที่แนวพรมแดน แม้ว่าข้อเสนอนี้ไม่ได้มาจากรัฐบาล แต่ก็มีขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตออกมาเสนอชื่อทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ทางหลวงหมายเลขสี่ถือเป็นถนนเศรษฐกิจเชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญและเมืองสีหนุวิล ความยาว สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร และเงินก่อสร้างส่วนหนึ่งจำนวน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า แปดร้อย ล้านบาท ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากสหรัฐ โดยมีการเปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยสอง กิมเพียอธิบดีสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชาออกมาขานรับแนวคิดดังกล่าว ชี้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์สหรัฐกัมพูชา ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานการเคารพผลประโยชน์ และอธิปไตยซึ่งกันและกัน ขณะที่นักข่าวกัมพูชากล่าวว่าการเปลี่ยนชื่อถนนเป็นชื่อผู้นำสหรัฐน่าจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจกัมพูชา เพราะทรัมป์อาจส่งนักธุรกิจอเมริกันเข้ามาลงทุน และสร้างงานในกัมพูชา นอกจากนี้ก็อาจเข้ามาช่วยซ่อมแซมทางหลวงเส้นนี้ และเวลาที่ขับขี่บนถนนเส้นนี้ ก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่ากำลังขับรถอยู่ในอเมริกา ขณะที่คนขับรถบรรทุกวัย สี่สิบเก้า ปี ซึ่งใช้ทางหลวงเส้นนี้เป็นประจำ ก็เข้ามาสนับสนุนแบบสุดตัว โดยหวังให้สหรัฐเข้ามาช่วยขยายถนนหลวงเส้นนี้ให้กว้างขึ้น หากเปลี่ยนชื่อเป็นโดนัลด์ทรัมป์ กิมเพียกล่าวว่าการเปลี่ยนชื่อถนนตามชื่อผู้นำต่างชาติไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะกัมพูชามีทั้งชื่อถนนสีจิ้นผิง ถนนสหพันธรัฐรัสเซีย และชาลเดอโกล ล่าสุดช่อง Sniper News ได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของเพื่อนบ้านที่มีต่อประเทศกัมพูชา โดยมีการวิเคราะห์กันว่าตอนนี้โลกกำลังล้อมกัมพูชาอยู่ ขณะนี้กัมพูชากำลังถูกรายล้อมด้วยประเทศ ที่ดูเหมือนว่าอาจจะแสดงความไม่เป็นมิตรก็ได้ เนื่องจากพฤติกรรมของกัมพูชาแกว่งหาเสี้ยนตลอดเวลา เดี๋ยวก็ประเทศโน้น เดี๋ยวก็ประเทศนี้จนทำให้เกิดการวิเคราะห์ว่าตอนนี้ถ้าหากให้อเมริกานำเรือรบมาจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม อาจจะเป็นชนวนของสงครามในแถบนี้ก็ได้ นั่นก็คือกัมพูชาจะกลายเป็นสมรภูมิรบให้แก่มหาอำนาจสองฝ่าย นั่นก็คือตะวันตกกับตะวันออก เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าขณะนี้ที่สปป.ลาวก็มีทหารรัสเซียเข้ามาประจำการ มาทำภารกิจเช่น การเก็บกู้ทุนทั้งหลาย หรือช่วยในการฝึกอบรมให้แก่ทหารสปป.ลาว แล้วก็มีการขนอาวุธขนาดเล็กเข้ามาด้วย ในขณะที่เวียดนามก็เพิ่งมีการแสดงโชว์ยุทโธปกรณ์วันครบรอบ ประจำปีของเวียดนาม ส่วนฝ่ายเราเองก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่สหรัฐเข้ามาใช้ฐานทัพเข้ามาขยายอิทธิพลในกัมพูชา ก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้แก่รัสเซียหรือจีน จนกระทั่งอาจนำไปสู่สงครามได้ ซึ่งมันก็มีกระแสข่าวว่าทางสปป.ลาวหรือเวียดนาม มีการตระเตรียมกำลังกัน อาจจะพากันล้อมตีโอบ บุกยึดดินแดนกัมพูชาได้ ถามว่ากระแสข่าวดังกล่าวมันดีไหม มันก็ดีต่อเรา ในแง่ของสงครามจิตวิทยา ที่มีการตีแผ่ข่าวลักษณะนี้ออกไป ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ใหญ่โตขนาดนั้น แต่อย่างที่รู้ๆกันว่าฝ่ายกัมพูชาชอบงับข่าวแบบไม่ตรวจสอบ เหมือนปลางับเบ็ด พองับไปปั๊บทีนี้ภายในประเทศก็ปั่นป่วนสิ ทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง คือทุกวันนี้ต้องบอกว่ากัมพูชามีเรื่องให้หวาดระแวงเป็นร้อยเป็นพันเรื่องอยู่แล้วทีนี้พอเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปอีกก็หนักเลยหลอนไปกันใหญ่ อย่างที่รู้กันดีว่าก่อนหน้านี้ที่กัมพูชาซบจีน จีนเองก็ไม่เคยเข้ามาแทรกแซงหรือใช้คำว่าสิทธิมนุษยชนกับกัมพูชาเลย เหมือนประหนึ่งว่าเป็นการค้ำบัลลังก์ให้ฮุนเซนครองอำนาจได้โดยไม่มีปัญหา แต่แตกต่างจากนโยบายที่มาจากตะวันตก เพราะตะวันตกมักจะพูดว่าคุณควรที่จะเคารพหลักสิทธิมนุษยชน แบบนี้กัมพูชาไม่ชอบหรอกโดยเฉพาะผู้นำไม่ชอบแน่ๆ เพราะต้องการจะครอบงำพลเมืองของตัวเองให้ได้ทั้งหมด บอกหันซ้ายก็ต้องซ้าย ขวาก็ต้องขวา นี่คือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาต้องการจะให้เป็น แต่ตะวันตกก็ไม่ยอมให้เหมือนกัน คือจะให้ไปลงทุนนะลงทุนได้ แต่ว่าประเทศของคุณต้องเป็นประชาธิปไตย ให้สิทธิแก่พลเมือง แต่ว่ากัมพูชาเป็นให้ไม่ได้ ทีนี้เราก็มาโยงถึงเรื่องการมาของเรือรบอเมริกาข่าวนี้ที่ออกมาเป็นมุมของจิตวิทยาเช่นกัน อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีปัจจัยให้เกิดการก่อตัว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนเมฆตั้งเขามาบ้าง แต่ยังไม่เยอะมากพอ ซึ่งการก่อตัวหรือชนวนนั้นยกตัวอย่างเช่น การที่สหรัฐอเมริกานำเรือรบมาจอด จะกี่ลำก็ตามแต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดสงครามหรอก มันคงไม่ขนาดนั้น จีนคงไม่เปิดสงครามภายในเพราะเรื่องนี้เว้นแต่ว่ากัมพูชาอ้าแขนรับอเมริกาแบบเวอร์วัง เช่น ให้อเมริกานำขีปนาวุธไทฟอนมาติดตั้งได้ หรือนำเอาเรดาร์ทัชไข่มาติดตั้ง ซึ่งแบบนี้เชื่อว่าจีนจะต้องมีปฏิกิริยาและขู่กัมพูชาว่า หากว่าคุณให้เข้ามาติดตั้ง จีนก็มีแท่งเทียนเหมือนกัน มีหลายแท่งด้วย พร้อมที่จะเสิร์ฟทันที ตรงนี้แหละที่อาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้มหาอำนาจรู้สึกว่ากัมพูชากำลังเปิดให้มหาอำนาจอีกซีกโลกหนึ่งเข้ามามากเกินไป ถ้าถึงขั้นมีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์มาติดตั้ง จีนมองว่ามันเป็นภัยคุกคาม ถ้าแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นชนวนเหตุที่จีนจะสามารถตอบโต้ จนอาจทำให้เกิดศึกภายในกัมพูชาได้ จีนอาจจะมาช่วยแทรกซึมทหารอีกกลุ่มหนึ่ง ให้ก่อเกิดเป็นอีกหนึ่งกองทัพก็ได้ เพราะฉะนั้นบทบาทของมหาอำนาจเขาก็มี action อยู่แล้ว แล้วอย่าลืมว่าพลเอกสไลดึกหายตัวไปแบบลับๆ มีข่าวลือว่าหนีไปจีนบ้างหนีไปเวียดนามบ้าง แต่คนอย่างพลเอกสไลดึกเป็นเหมือนผู้รู้ธรรมชาติ รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยชิงไปก่อน อันนี้ก็น่าคิด งานนี้ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวฮากันได้เลย เรื่องของการจะเกิดสงครามหรือไม่ ขึ้นอยู่กับกัมพูชาเป็นตัวแปรสำคัญ ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา
ฉลองครบรอบ ห้า ปีท็อปนิว
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ member card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าท็อปนิวส์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับท็อปนิวส์ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ